เรามาลองสตาร์ทดูนะครับ สวัสดีครับ วันนี้เราพบกันอีกแล้วนะครับ วันนี้เราจะพาไปซ่อมเครื่องปั่นไฟนะครับ เก่าเก็บมานานแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปไล่ดูว่ามันจะเป็นอะไรมั่งไปเลยครับ เราลือ
เราเลือกถังน้ำมันออกเลยครับ ปลดสายน้ำมันออกครับ นี่ครับ เราเช็คแรงอัดด่วนนะครับ เผาเทียนออก
เราเช็คแรงอัดดูนะครับ แรงอัดดีอยู่นะครับ ต่อไปเรา มาไล่ไฟดูนะครับ ไฟไม่มานะครับ เรามาไล่ดิ เราแกะนี้ดูนะครับ เราต้องไล่ไฟให้ติดก่อนนะครับ ไปทีละจุด แรงอัดมีแล้วนะครับ ตอนนี้เหลือไฟ ไฟเสร็จแล้วก็ไปที่น้ำมันนะครับ อันนี้มันหักนะครับขั้วมันผุ หักเลยนะครับนี่ครับมันผุ ขั้วมันติดเลยนะครับ เราไล่ดูครับว่า เราแยกออกเลยนะครับชุดนี้จะไม่เกี่ยวนะครับชุดนี้จะเป็นชุดปั่นไฟนะครับ เราไล่ชุดสตาร์ทของเรานะครับ ไล่ชุดคอยให้ติดนะครับ ที่มาจากคอยนี่นะครับที่มาจากข้าวต้มข้างล่างนะครับ คอยจุดระเบิดนะครับ จะมีแค่4เส้นนะครับ เรามิเตอร์ ตั้งไว้ที่ AC นะครับ ตั้ง 2.5 นะครับ เสียบขั้วกาวนะครับ ขั้วกาวคือขั้วลบ เข้าไปที่สีเทานะครับ ดูว่าไฟมาเปล่า เข็มมิเตอร์กระดิกนะครับ แปลว่ามาแล้วครับมันต้องมา2เส้นนะครับถึงจะใช้ได้ แล้วก็มาสีแดง ขึ้นนะครับ หมายว่า ชุดไฟเราไม่เสียนะครับน่าจะเป็นที่ เขา เป็นที่คอยจุดระเบิดนะครับ คอยจุดระเบิดนี่ครับหัวเทียนนะครับคอยจุดระเบิดหัวเทียน เดี๋ยวมันหักนะครับเดี๋ยวเราจะตัด ออกแล้วบักกีนะครับเดี๋ยวเราไปมาดูตอนประกอบเลยนะครับ อันนี้เมื่อกี้นี้ที่มันหักคานะครับมันผุ เราเอาเลื่อยตัดนะครับแล้วก็เจีย ให้เห็นแผ่น ที่เราเชื่อมไว้นะครับ แล้วเราก็เชื่อมลงไปเลยนะครับไม่ต้องซื้อใหม่
เรามาประกอบดูนะครับว่าจะใช้ได้ไหม เมื่อกี้เราไล่ไฟแล้วนะครับ เมื่อกี้นี้เราสอนไล่ไปแล้วนะครับ อันนี้เก็บที่เดิมนะครับ อันนี้ก็เข้าเส้นเดิมนะครับอันนี้กาว อันนี้ที่มันหักนะครับที่เราทำไปแล้วเดี๋ยวเรา ตัดออกเลย เราต่อเนี่ยนะครับ
นี่นะครับ ไฟมาแล้วนะครับ
เราไปถอดล้างขบวนครับ เมื่อกี้เราไล่แรงอัดไล่ไฟเมื่อกี้เราไล่ไฟมาไฟมาแล้วต่อไปน้ำมันถ้าน้ำมันมายังไงก็ต้องติดนะครับถ้าไม่ติดนี่เผานะครับเผาเลย เราแกะไปล้างนะครับ แกะข้างหน้าออกก่อนเลยครับแกะหน้ากากออก นี่ครับนี่เราแกะล้างนะครับ ขันตูดออกไหมครับ นี่ครับ นี่ครับออกแล้วนะครับ มีลูกลอย นี่ตัวตั้งเครื่อง ข้างหน้าอยู่ไหนวะ นี่ด้านหน้านะ โอเคมานี่เลยไปหนึ่งสองครับนี่อยู่ที่ตัวเครื่องนะครับเราทากาวหน่อยนะครับเมื่อกี้มันขาดไปแล้วนะครับ ความจริงตัดแผ่นอะไรรองก็ได้นะครับ ทาไว้เผื่อรั่วนะครับ แล้วประกอบแล้วก็ลองสตาร์ทไปด้วยกันเลยครับ เราลองเช็คไฟอีกทีครับ ไฟมานะครับเดี๋ยวประกอบเลย ใส่สายน้ำมันนะครับ เดี๋ยวต่อแบบรวดเร็วนะครับไม่ได้ล้างถังให้ดูนะครับ นี่เป็นน้ำมันธรรมดานะครับ
เรามาลองสตาร์ทดูนะครับ สำหรับคลิปนี้เสร็จแล้วนะครับไล่จน รู้สาเหตุจนติดนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าเราจะมีอะไรทำอีก อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจนะครับ ไปแล้วครับเดี๋ยวไปเจอกันคลิปหน้า